ในบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่ในวัดนั้น เห็นจะไม่มีสัตว์ประเภทไหนที่พวกลูกศิษย์วัดในเกลียดเท่ากับแมว เพราะว่าพวกแมวก็คงจะไม่เกลียดอะไรเท่ากับลูกศิษย์วัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นศิษย์วัดกับแมวก็เลยเป็นศัตรูต่อกันทุกยุคทุกสมัยมา ทำไมพวกศิษย์วัดถึงได้จงเกลียดจงชังแมวนักก็ตอบว่าเพราะแมวมันรังแกศิษย์วัดได้หลายอย่างหลายวิธีด้วยกัน แมวเป็นสัตว์พิเศษผิดกว่าสัตว์อื่นๆที่อยู่ในวัด มันมีสิทธิ์อาศัยอยู่บนกุฏิและบริเวณหอฉันหอสวดมนต์ได้ไม่ต้องอยู่ตามพื้นดินหรือว่าใต้ถุนกุฏิเหมือนกับพวกสุนัขหรือว่าเป็ดไก่ต่างๆเมื่อมันอยู่ใกล้ชิดกับเด็กวัดก็เลยมีเรื่องรบกวนแล้วก็รังแกเด็กๆเป็นประจำไม่ว่างเว้น เช่นขโมยกับข้าวที่พวกเด็กวัดเก็บไว้กิน เอาไปกินซะหมดเลย แล้วก็มักจะถ่ายของเก่าไว้ตามกุฏิพระตลอดจนบริเวณหน้าเตาไฟแล้วพระท่านก็บังคับให้พวกเด็กๆต้องจัดการชำระให้สะอาดเรียบร้อยบ้าง เวลากลางคืนก็ชอบมาแอบนอนเบียดซุกกับเด็กๆบ้างและร้ายที่สุดก็เมื่อถึงหน้าผสมพันธุ์ มันก็วุ่นวายโดยไล่กัดกันส่งเสียงร้องทั่วทั้งวัดดังลั่นเป็นการโกลาหลทั้งคืนซึ่งแสนจะหนวกหูจะนอนไม่หลับ เดี๋ยวร้องเสียงนั้นเสียงนี้กวนให้เกิดโทสะเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้เด็กวัดก็เลยเกลียดแมวแต่ว่าต้องทนยอมเป็นเบี้ยล่างแก่แมวเพราะว่าพระท่านคอยให้ท้ายเข้าข้างแมวอยู่เสมอ โดยห้ามไม่ให้เด็กทำร้ายแมวซ้ำยังต้องเลี้ยงมันด้วยคลุกข้าวให้มันกินทุกมื้อเป็นประจำ ทั้งๆที่แมวไม่ได้ทำคุณอะไรให้กับเด็กวัดเลย พระบางองค์ก็เคยสอนพวกศิษย์วัดไม่ให้รังแกแมวโดยท่านอธิบายบอกว่า แมวนะมันเป็นสัตว์มีความพยาบาทแรงนะ เช่นเมื่อมันขุ่นเคืองใครดวงตาทั้งคู่ของมันจะจ้องเขม็งมองคนทำร้ายมัน คล้ายจะจดจำคนนั้นไว้ในห้วงแห่งความอาฆาต เหมือนกับอยากจะพูดว่าดีแล้วข้าจะจำไว้แล้วจะแก้แค้นแกให้สาสมกับที่แกทำกับข้า เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ควรทำร้ายแมวซึ่งเป็นสัตว์ผูกพยาบาทเพราะว่าจะต้องผูกเวรแล้วสนองเวรต่อกันไปอย่างไม่รู้จักสิ้นสุดได้ พวกศิษย์วัดก็ฟังแล้วก็เฉยๆไม่เชื่อแล้วก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นจริงเป็นจังอย่างนั้นได้เพราะแมวก็คือแมว ถึงมันจะอาฆาตขุ่นเคืองผูกเวรต่อคนมันจะทำอะไรได้แม้ทำได้ก็ทำตามประสาแมวแมวไม่เห็นจะน่ากลัวอะไร แต่ก็ต้องทนฟังพระท่านสอนโดยไม่กล้าคัดค้านหรือว่าขัดคอท่าน ผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งมาถือศีลในวันพระก็เคยสอนพวกลูกศิษย์วัดไม่ให้รังแกแมวเหมือนกัน โดยถึงกับขู่ว่าฆ่าแมวตัวบาปเท่ากับฆ่าเณรองค์ เด็กบางคนรู้ดีก็เลยย้อนคนสอนบอกถ้าอย่างนั้นฆ่าเณรองค์ก็เท่ากับฆ่าแมวเพียงตัวเดียวเหมือนกันเพราะแมวกับเณรนั้นไม่ได้แตกต่างอะไรกันนี่ โดนเด็กแก่นแก้วย้อนเอาอย่างนี้ก็เล่นเอาคนพูดต่อไม่ออกแต่ด่าออกมาด้วยความฉุนจัดนะที่เด็กมันกล้าย้อน วัดโบสถ์เป็นวัดใหญ่มีพระสงฆ์สามเณรอยู่หลายสิบองค์ศิษย์วัดก็เยอะ และแน่ละแมวในวัดก็มีไม่น้อยเพราะชาวบ้านเอามาปล่อยเป็นประจำซึ่งพระในวัดก็ไม่รู้จะห้ามปรามโยมได้ยังไง วัดนอกจากจะเป็นบุญยสถานคือสถานที่ทำบุญแล้วก็เป็นที่อยู่โดยเฉพาะของบรรพชิตผู้ทรงศีลทรงธรรม มุ่งความสงบเป็นที่ตั้งแล้ว ก็ยังคล้ายเป็นที่เก็บสิ่งต่างๆที่ตัวไม่ปรารถนา คนมีชีวิตอยู่ด้วยกันกับคนที่บ้านได้ ตายแล้วเอาเขาเอาไว้ด้วยไม่ได้ต้องเอามาไว้วัด สัตว์เลี้ยงสวยๆงามๆมีประโยชน์ใช้งานได้ก็เลี้ยงเอาไว้ที่บ้านถ้าแก่จนเกินจะเลี้ยงหรือมากไปจนเลี้ยงไม่ไหว หรือว่าอัปลักษณ์พิการจนใช้งานไม่ได้ก็นำมาปล่อยวัด อย่าว่าแต่สัตว์เลยคนบางคนพ่อแม่เลี้ยงไม่ไหวต้องนำมาฝากพระให้อยู่วัดไม่ยอมให้อยู่บ้าน ดังที่เขาเรียกกันว่าตัดหางปล่อยวัดคือไม่ยอมเลี้ยงไว้ในบ้านซึ่งพระก็ต้องทนรับเลี้ยงให้ต่อไปโดยไม่ได้รังเกียจ เจ้าจอมนี่เป็นเด็กวัดโบสถ์คนหนึ่งซึ่งเกลียดแมวนักหนาแต่ดูเหมือนว่าพวกแมวทุกตัวในวัดเนี่ยจะกลัวเจ้าจอมไม่น้อยเช่นเดียวกัน และเมื่อเห็นเจ้าจอมเดินเข้ามาใกล้ๆมันต้องเผ่นหนีไปยืนจ้องมองอย่างชิงชัง ตัวใดที่หนีไม่ทันจอมก็มักจะเตะบ้างตีบ้างให้ต้องเจ็บตัวไปทุกตัว เพื่อนๆต่างก็ล้อจอมได้เรียกจอมว่าเจ้าจอมแมว ทั้งนี้ก็เพราะเห็นจอมมุ่งเป็นอริกับแมวโดยจงใจอย่างแท้จริง เจ้าจอมก็เหมือนกับเด็กวัดคนอื่นๆซึ่งเกลียดแมวเพราะถูกแมวรังแกเอาก่อนแต่มันก็มีนิสัยประหลาด ที่เกลียดใครหรือว่าสิ่งใดแล้วต้องพยายามแกล้งรังควานร่ำไปโดยไม่ยอมเลิกละ คล้ายกับเป็นผู้มีความพยาบาทอย่างรุนแรง แมวในวัดเคยขโมยกับข้าวจอมกินเพียงครั้งเดียวแต่จอมก็จงเกลียดจงชัง ประทุษร้ายแมวทุกตัวทุกวันไม่ว่างเว้น หลวงพ่อทองและพระในวัดบางองค์ก็พยายามจะสอนจอมแล้วก็ขอร้องไม่ให้มันประพฤติโหดร้ายทารุณกับแมวอย่างนั้นหลายครั้งหลายหน แต่เจ้าจอมมันก็ไม่ยอมเชื่อยังดื้อและประพฤติแบบนี้เหมือนเก่า จนกระทั่งลาวัดออกไปอยู่บ้านเดิมของตัว บ้านน้องจอมเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากวัดโบสถ์นักแม้ว่าจอมออกจากวัดไปนานหลายปีแล้วจนเป็นหนุ่มใหญ่แล้วก็มีเมีย โดยยังไม่ได้บวชเรียนก่อนตามประเพณีพื้นบ้าน แต่เจ้าจอมก็ยังมีความรู้สึกเกลียดแมวเหมือนกับเมื่อครั้งยังเป็นเด็กวัดอยู่โดยไม่เปลี่ยนแปลง นวลภรรยาของจอมกลับมีนิสัยรักสัตว์ บ้านเดิมของนวลนะมีแมวเลี้ยงไว้หลายตัว นวลได้กับจอมต้องมาอยู่ในบ้านของจอม นวลเคยเอาแมวจากบ้านมาเลี้ยงไว้ด้วยแต่จอมแสดงความไม่พอใจไม่อยากให้แมวอยู่ในบ้าน นวลก็เลยต้องนำกลับไปคืนที่บ้านตัว จากการอยู่กินร่วมกันกับจอมเพียงไม่นานนวลก็ตั้งท้อง และในขณะที่ นวลกำลังท้องลูกคนหัวปีก็มีเรื่องของแมวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คือคืนวันหนึ่งฝนตกตั้งแต่หัวค่ำยังปรอยไม่ขาดเม็ดลงได้ แม้จะดึกแล้วอากาศเย็นสบายนะทั่วทุกบ้านต่างก็เงียบสงบมีแต่เสียงอึ่งอ่างร้อง จอมกับนวลกำลังหลับอยู่บนบ้านเสร็จแล้วก็มีเสียงร้องของแมวดังขึ้นไม่ไกลจากที่นอนของคนทั้งสอง แรกๆจอมกับนวลก็ยังนอนเฉยอยู่แต่ว่าเสียงที่แมวร้องดังถี่ขึ้นทุกทีจนรำคาญ จอมรำคาญเต็มทนแล้วก็นอนไม่หลับก็จุดตะเกียงขึ้น พอความสว่างเกิดขึ้นมองสิ่งต่างๆได้ชัด ก็เห็นแมวสีดำตัวหนึ่งซึ่งเปียกฝนมาจากที่ไหนไม่รู้ เมื่อเห็นคนเข้ามันก็เข้ามาคลอเคลียใกล้ๆกับจอมคล้ายกับจะประจบแล้วก็อยากจะซุกตัวให้อุ่นหายหนาว จอมซึ่งเกลียดแมวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็ขัดใจที่มันมาร้องกวนให้ ต้องตื่นจากการหลับนอน ก็คว้าไม้ตะพดฟาดลงไปที่ร่างแมวตัวนั้นเต็มแรงถูกกลางหลังมันเต็มที่ถึงก็ดิ้นพลาดแล้วก็ร้องอย่างเจ็บปวดเป็นที่สุด จอมยังไม่สะใจก็เงื้อไม้จะหวดซ้ำลงไปอีกแต่นวลรีบคว้าข้อมือของจอมไว้แล้วก็ขอร้องบอกว่าพี่อย่าทำมันอีกเลยพอแล้ว แมวดำตัวนั้นได้จังหวะกระเสือกตัวหนีลงใต้ถุนบ้าน แล้วก็ยังร้องครวญครางคล้ายๆกับฟ้องว่ามันถูกข่มเหงทารุณเป็นที่สุด เรื่องจากคืนนั้นผ่านพ้นไปหลายเดือน จนทุกคนต่างลืมหมดสิ้นเพราะว่านวลใกล้จะคลอดบุตรในไม่ช้านี้แล้ว จอมเองก็ตื่นเต้นที่จะได้มีลูกคนแรกอย่างมากทุกอย่างต่างจัดเตรียมไว้ล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องของนวลที่จะคลอดลูก ขาดอยู่อย่างเดียวคือฟืนสำหรับอยู่ไฟ เช้าวันหนึ่งจอมเอาเกวียนออกจากบ้านเข้าป่าเพื่อตัดไม้ทำฟืนให้ภรรยาได้อยู่ไฟหลังคลอด ชวนเจ้านุ่มน้องชายของนวล ซึ่งกำลังหนุ่มนี่ไปเป็นเพื่อนด้วย บอกกับนวลก่อนว่า ตอนเย็นๆจะกลับบ้านเพราะว่า จะไปกันไม่ไกลนัก เย็นจนจะค่ำแล้วจอมก็ยังไม่กลับนวลก็เฝ้ารอสามีด้วยความเป็นห่วงกระวนกระวาย จนกระทั่งมืดสนิทแล้วก็จะเข้ายามสองก็ไม่มีวี่แววว่าจอมและนุ่มจะกลับมา นวลก็เริ่มกระสับกระส่ายข้าวเย็นก็ยังไม่กินเพราะว่าตั้งใจจะรอกินพร้อมผัวและก็น้อง เมื่อยนักก็เอนกายนอนคอยพอเคลิ้มเคลิ้มจวนจะหลับก็ได้ยินเสียงคนร้องเรียกดังลั่นจ้ะพี่นวลพี่นวล จำได้แม่นว่าเป็นเสียงของเจ้านุ่มก็ดีใจว่าจอมกับนุ่มกลับกันมาแล้ว ก็รีบลุกจุดตะเกียงขึ้นให้สว่าง พอดีนุ่มขึ้นมาบนเรือนแต่เพียงคนเดียว ยังไม่ทันจะถามถึงจอมนุ่มก็บอกว่าเร็วๆพี่นวลไปช่วยกันเอาพี่จอมขึ้นมาบ้านทีฉันคนเดียวแบกพี่จอมไม่ไหว พี่จอมเป็นอะไรไปอะนุ่มถูกเกวียนทับปะสิเร็วๆเถอะอย่าเพิ่งถามฉันตอนนี้เลย นุ่มก็เร่งให้นวลรีบลงไปช่วยอย่างร้อนรน นวลร้องไห้ลงจากบ้านช่วยกันอุ้มเอาจอมขึ้นมาบนเรือนจนได้ แล้วก็ให้นุ่มรีบไปตามหมอมาโดยเร็ว ปรากฏว่าจอมหลังหักซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะรักษาให้หายเป็นปกติได้หรือเปล่า เรื่องที่จอมตกเกวียนและถูกเกวียนทับครั้งนี้ทั้งนุ่มและทั้งจอมได้เล่าให้นวลแล้วก็คนอื่นๆทราบในภายหลังต่อมาว่า ขณะที่คนทั้งสองกำลังจะเดินทางกลับจากป่าโดยจอมนั่งขับเกวียน ส่วนนุ่มก็เดินตามเกวียนมีแมวดำตัวใหญ่ตัวหนึ่งไม่ทราบว่ามันมาจากไหน วิ่งผ่านเกวียนในระยะกระชั้นชิดวัวทั้งคู่ตกใจก็สลัดแอกอย่างแรง จอมซึ่งนั่งอยู่ไม่ได้ระวังตัวก็หล่นจากเกวียนลงมา พอดีได้จังหวะที่วัววิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วลากล้อเกวียนทับลงที่กลางหลังของจอม ซึ่งนุ่มไม่มีทางจะช่วยอะไรได้เลย จนได้รั้งยอวัวให้หายตื่นแล้วก็ขนฟืนทิ้งจนเกวียนเบา ก็อุ้มเอาจอมขึ้นเกวียนกลับบ้านซึ่งกว่าจะเอาขึ้นได้ก็แสนจะทุลักทุเล แต่ที่น่าประหลาดที่สุดก็คือบริเวณที่เกิดเหตุนั้นอยู่ห่างไกลจากบ้านของคนมากไม่น่าจะมีแมวเลย ซ้ำตอนที่นุ่มขับเกวียนเอาจอมกลับบ้าน ได้ยินเสียงแมวร้องตามเกวียนจนเกือบตลอดทาง นวลไม่ซักอะไรต่อทั้งสิ้นเพราะภาพของจอมซึ่งนอนแซวอยู่บนเรือน โดยมีใบหน้าท่าทางแสดงว่าเจ็บปวดอย่างเหลือแสนนี้ช่างไม่ผิดอะไรกับแมวตัวที่ถูกจอมตีเอาเมื่อคืนวันฝนตกเลยซึ่งนวลก็ยังจำภาพของแมวดำตัวนั้นได้อย่างติดตาจนกระทั่งถึงวันนี้ครับ คำโบราณเขาบอกว่าฆ่าแมวเนี่ยเหมือนฆ่าเณรองค์หนึ่งว่างั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณแดงครับ คุณแดงนี่แกไปได้แมว ตัวดำๆไอ้ดำหางขอดตัวนี้ ทีแรกแกไม่ได้เลี้ยงมาหรอกแต่ว่ามันมาของมันเองไอ้ที่มันมาก็เพราะว่า นางขาวแมวตัวเก่าของคุณแดงเนี่ยนางตัวนั้นมันตายไปโดนรถยนต์ทับที่หน้าบ้านนั่นแหละ อย่าสงสัยเลยว่าทำไมมันโดนรถทับได้ทั้งที่รู้กันอยู่แล้วว่าขึ้นชื่อว่าแมวเนี่ยมันมักจะมีความว่องไวประเปรียวอยู่เสมอ เหตุสำคัญที่ทำให้นางขาวล้มหายตายจากก็เพราะความแก่ชราของมัน ตาก็ไม่ค่อยดีมันก็เลยพลาดให้รถยนต์คันนั้นทับเอา ไม่ต้องถามหรอกว่าคุณแดงจะเสียอกเสียใจมากน้อยสักขนาดไหนมากเลยทีเดียวละเพราะว่าอยู่กันมานานยังกับว่าเป็นญาติกันไปซะแล้วนั่นแหละ คนที่ขับรถทับนางขาวไม่ใช่ใครที่ไหนคนแถวบ้านนั่นแหละ แต่เขาไม่ยอมรับหรอกว่าเขาขับรถชนแล้วก็ทับมันตาย แต่ว่ามีคนใกล้บ้านเขาเห็นพอดีเขามากระซิบบอก ผู้ชายคนที่ว่าขับรถทับแมวเนี่ยอายุกลางคนแล้วนะ ผู้ชายชอบขับรถเร็วไม่เจียมสังขารไม่ใช่วัยรุ่นสักหน่อยทำซิ่งไปได้ หลังจากที่ไปถามเขาว่าเขาขับรถทับนางขาวตายเหรอตั้งแต่วันนั้นเขาก็ไม่พูดกับคุณแดง ซึ่งก่อนนั้นก็เจอกันก็ทักทายกันดี เขาคงจะไม่พอใจที่ไปถามเขาอย่างนั้น ก็เป็นนั้นว่าเขาไม่มองหน้าคุณแดงตั้งแต่นั้นคุณแดงก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเป็นความผิดของเขาเองก็แค่ถามเท่านั้นเองว่ามันเป็นความจริงแค่ไหนที่เขาขับรถทับแมวตาย เขาไม่ได้ยอมรับก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เพียงแต่เดินกลับบ้าน ส่วนเขาจะคิดว่าคุณแดงไปใส่ร้ายเขาก็ช่วยไม่ได้ แต่ถ้าเขาทำจริงนั่นก็คือเขาได้ทำกรรมเอาไว้กับแมวแล้ว เคยได้ยินคนแก่ๆก็มักจะพูดกันว่าถ้าใครสักคนไปฆ่าแมวเข้าสักตัวก็จะมีบาปกรรม เท่ากับได้ลงมือฆ่าเณรรูปหนึ่งเลยทีเดียวจะเท็จจริงเป็นประการใดก็ไม่อาจจะรู้ได้ ในช่วงที่นางขาวตายไปเนี่ยไอ้ดำหางขอดตัวที่ว่านี่ก็มาอยู่ที่บ้าน จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นไอ้ดำตัวนี้แหละ มักจะมากินข้าวที่นางขาวกินเหลือทิ้งไว้อยู่ 2-3 ครั้ง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนนั้นมันเป็นแมวของใครบ้านช่องมันอยู่ที่ไหน แต่พอนางขาวประสบโชคร้ายไอ้ดำก็เลยเข้ามาแทนที่ มันน่าสงสารตอนนั้นมันผอมไม่สวยไม่งามอะไรเลย คุณแดงก็เลยให้ข้าวมันกินมันก็กินทีแรกมันก็คงจะระแวงระแวงอยู่แต่ตอนหลังมันก็เลิกระแวง มันกินข้าวแล้วก็หายตัวไปไม่รู้ไปไหนแต่พอได้เวลาอาหารมันก็จะกลับมา ที่บ้านไม่มีแมวอยู่อีกแล้วในตอนหลังมันก็เลยมาอยู่มากิน แล้วก็อยู่ที่บ้านเลยนอนเล่นอยู่บนหลังคาห้องครัวผึ่งแสงแดด บางทีก็นอนข้างบันไดพอเรียกมันก็จะเข้ามาหา นานวันเขาก็เกิดความคุ้นเคยกันมันกล้าเข้ามาเคล้าแข้งเคล้าขาอย่างน่ารักน่าใคร่ มันอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นขนก็เป็นมันสวย แล้วที่สำคัญมันแสดงความที่เป็นแมวแสนรู้ออกมาทีละน้อย เวลาที่คุณแดงไปคุยบ้านข้างๆมันก็จะตามไปด้วย มันตามไปแล้วถ้าหากว่าคุณแดงนั่งคุยมันก็นอนลงข้างๆนอนเงียบเหมือนก็รออยู่ ถ้าหากคุณแดงไม่กลับมันก็ยังไม่กลับแต่จะนอนอยู่ข้างๆอย่างนั้นเนี่ย แต่ถ้าหากว่าคุณแดงนั่งนานๆไม่ยอมกลับสักทีมันก็จะเริ่มเอาขามาสะกิดตะกุยแล้วก็มองหน้า เหมือนกับว่ามันชวนกลับบ้านว่างั้น ถ้ายังไม่กลับมันก็จะตะกุยสะกิดอยู่นั่นแหละ ด้วยขาหน้าข้างขวาของมันมันทำอยู่หลายหน บางทีคุณแดงก็ลองแกล้งไม่สนใจมันก็ตะกุยอยู่นั่นเองจนกว่าจะลุกเดินกลับบ้าน และอีกอย่างหนึ่งเวลาที่คุณแดงออกจากบ้านขึ้นรถไปธุระด้วยไปหาหมอไปซื้อของ มันก็จะตามมาส่งที่รถ คุณแดงก็กลัวว่าจะขับรถทับมันเข้าแต่มันฉลาด พอคุณแดง ปิดประตูรถแล้วมันก็ออกห่างไปนั่งมองดูอยู่ที่หน้าบันไดไม่เข้าใกล้รถอะ แล้วราวกับว่าระหว่างที่คุณแดงไปข้างนอกนั้นมันจะไม่ได้ไปที่ไหนเลย เพราะว่าพอกลับมาก็เห็นมันอยู่ที่หน้าบันไดหน้าบ้านเหมือนเดิมเหมือนตอนที่ออกจากบ้านไป แล้วพอมันเห็นคุณแดงกลับมามันก็จะดีใจมากลงจากรถมันก็จะมานอนหงายเกลือกกลิ้งตัวอยู่ไปมา ทำท่าทำทางเหมือนกับยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ เห็นคุณแดงกลับบ้าน มันเข้ามาเคล้าแข้งเคล้าขาแล้วจะไม่ให้รักมันได้ยังไง พูดไปแล้วว่านางขาวยังไม่เคยทำถึงขนาดนี้เลย แต่ไม่ใช่ว่านางขาวไม่ดีนะนางขาวเป็นแมวที่ดีเป็นแมวที่น่ารัก เป็นเพื่อนเป็นเหมือนญาติคนหนึ่งซึ่งคุณแดงไม่เคยลืมมันได้เลย อยู่ต่อมาไอ้ดำนี่ก็มีพฤติกรรมแปลกใหม่นั่นก็คือถ้าคืนไหนเขาไปจับหนูได้สักตัวเขาจะเอามาให้ดู แต่มันไม่ใช่ว่าเขาจะไปจับหนูมาตอนกลางวันนะหนูมันออกหากินกลางคืน ไอ้ดำก็จะจับหนูได้ในตอนนั้นแหละถ้าจับได้ก็จะเอามาอวด แต่บางคืนมันไม่ใช่หัวค่ำแล้วตอนที่จับหนูมาได้บางทีตีหนึ่งตีสอง เขาจะมาตะกายประตูแกรกแกรกแล้วก็ส่งเสียงร้องอย่างจะเรียกอยู่หน้าประตู ถ้าไม่ออกไปก็จะอยู่อย่างนั้นน่ะทั้งร้องเรียกทั้งตะกุยประตูห้องนอน พอออกมาดูเสร็จแล้วก็จะเลิกทำไป คาบหนูตายเข้ามาในบ้าน คุณแดงก็ไม่ค่อยชอบนักแต่ก็ไม่รู้จะพูดกันยังไงให้รู้เรื่องได้มันยากตรงนี้แหละก็ต้องปล่อยกันไป ไอ้ดำมันกลายเป็นสมาชิกในครอบครัวไปแล้วแล้วจริงๆแล้วที่บ้านคุณแดงก็ไม่มีใครอื่น นอกจากแกกับไอ้ดำลูกสองคน แต่งงานแล้ว แยกตัวออกไปอยู่กับครอบครัวส่วนสามีนั้นก็อย่าขาดกัน ไอ้ดำถึงได้เป็นเพื่อนคุณแดงได้มาแทนที่นางขาวได้เป็นที่พอเหมาะพอเจาะกับช่วงเวลาที่ขาดนางขาวพอดี ไอ้ดำอยู่ได้มาประมาณปีกับอีก3 เดือนใครจะนึกบ้างว่ามันจะเกิดเหตุไม่ดีไม่งามขึ้นมา คุณแดงไม่เคยคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีไม่งามเหล่านี้ มันก็คงเหมือนกับที่ประสบกับนางขาวซึ่ง คุณแดงก็ไม่เคยนึกฝันเหมือนกันแต่จริงๆแล้วก็รู้อยู่ตลอดเวลาว่าชีวิตมันไม่แน่นอน นางขาวมันก็แก่แล้วสักวันหนึ่งมันก็ต้องจากไปแต่ไม่เคยนึกว่ามันจะจากไปเพราะอุบัติเหตุ ส่วนไอ้ดำหางขอดก็เหมือนกันใครบ้างจะนึกว่ามันจะต้องจากไปเพราะเรื่องไม่คาดฝัน คุณแดงน่ะรักแมวชอบแมวแต่ก็ใช่ว่าทุกคนละแวกนั้นจะชอบแมวไปเสียทุกคน คนที่ไม่ชอบก็มี บ้านที่ติดกันนี่แหละตัวดีทีเดียวตาแก่อายุ70แต่ห่างวัดแกไม่ชอบแมวไม่ชอบไอ้ดำ แกหาว่าไปฉี่รถบ้านแกแกขว้างมันทุกทีที่เห็นมันเข้าไปในบ้าน คุณแดงก็สงสารมันก็ไปขอร้องแกว่าอย่าไปทำอะไรมันเลยมันเป็นแมว มันไม่รู้เรื่องหรอกสงสารมันเถอะแกก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ วันหนึ่งไอ้ดำก็หายตัวไปไม่กลับมาบ้านหาอยู่ทั้งวันก็ไม่เจอ จนคนแถวบ้านได้กลิ่นเหม็นในป่าละเมาะข้างบ้านไปดูก็เห็นว่าไอ้ดำกลายเป็นศพไปแล้ว ตามตัวไม่มีบาดแผลอะไรเลยเข้าใจว่ามันจะตายเพราะยาเบื่อ เพื่อนเพื่อนบ้านก็มีความเห็นแบบเดียวกันใครสักคนคงจะต้องเอายาเบื่อมาให้มันกิน แล้วที่คุณแดงสงสัยก็คือตาแก่คนนั้นแหละเห็นแกลับลับล่อล่ออยู่ข้างรั้วบ้านก่อนที่ไอ้ดำจะหายไป แต่ไม่กล้าถามแกกลัวจะมีปัญหาอีก ทีนี้หมดแล้วสิคุณแดงหมดเพื่อนซะแล้วนางขาวก็ตายไอ้ดำหางขอดก็ตายหมดกันแล้ว คนไหนทำกรรมคนนั้นก็จะได้รับกรรมตามสนอง คุณแดงก็มีความเชื่ออย่างนั้น แล้วก็รู้สึกว่ามันจะจริงซะด้วย ตาแก่70ใจร้ายคนนั้นแหละอยู่ๆแกก็ตาย ตายเพราะกินขนมเข่งตอนตรุษจีนขนมเข่งมันลงไปติดหลอดลมแก ทำให้แกตาเหลือกตาค้างตายอย่างไม่น่าเชื่อหลังจากไอ้ดำตายไปเพียง4 เดือนเท่านั้นเอง ฆ่าแมวเหมือนฆ่าเณรนะคงจะจริง แล้วอยู่ต่อมาอีกราวๆปีกว่าคนที่ขับรถทับนางขาวตายนั่นก็เหมือนกัน ขับรถกลับจากทำงานติดไฟแดงอยู่ๆก็มีรถพุ่งมาชน แต่นับว่าเขายังโชคดีที่ไม่ถึงกับต้องเสียชีวิตไม่ตายแต่ว่าพิการ คนเขาบอกตายซะยังดีกว่าอุบัติเหตุนั้นทำให้เขาขาเสียไปข้างหนึ่งข้างซ้ายใช้การไม่ได้ ต้องอาศัยไม้ค้ำยันกระย่องกระแย่งขโยกขยเยกไป คุณแดงไม่อยากจะทึกทักเอาว่าเขาได้รับกรรม นักหรอกแต่ว่าเหตุการณ์มันก็ชวนให้คิดไปอย่างนั้น เพื่อนบ้านคนที่บอกคุณแดงว่าเห็นเขาขับรถชนนางขาวตายกระซิบกับคุณแดงว่านั่นเห็นไงเห็นไหม กรรมตามสนองเขาแล้ว คุณแดงก็ได้แต่พยักหน้าไม่อยากจะซ้ำเติมเขาเกรงจะมีบาปติดตัวเพิ่มมากขึ้นแค่คิดก็คงจะบาปหนักพอแล้ว กรรมมีจริงหรือไม่จริงเท่าที่เล่ามาก็คงจะพอตัดสินใจได้ว่าจะเชื่อหรือไม่นะครับ